สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到我田雞仔啦。今日田雞仔出場啊！今日วันนี้กบน้อยก็จะออกมาเองนะคะ <laughs> เอามากินคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้มีหยังกินวะติ มื้อนี้มีขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน มาเด้อจ้า Come to join with me, everyone, come on. Today I have fish soup noodle with rice noodle and vegetable. มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องมา ขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่า น้ำยาปลากระป๋องจ้า มีผักก็มีหลายอย่างอยู่เด้อล่ะ มีผักแครอท มีถั่วฝักยาว มีกะหล่ำจ้า มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา ใส่กินในถาดนี่เลยจ้ะ กินหมดบ่น้อ บ่หลายดอก ไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะ ขนมจีนน้ำยา มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า โอ้ย ตอนนี้เหลืออีก 15 นาทีก็จะบ่ายโมงแล้วจ้า มากินก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ไม่ได้กินอาหารเช้าจ้า อร่อย แซ่บแซ่บ นัวนัว นัวมากเลยนะ ทั้งแซ่บทั้งนัว พอดีวันนี้ลูกสาวหยุดงาน ลูกสาวอยู่ฮอลิเดย์ วันนี้ลูกสาวหยุด ก็เลยทำขนมจีนน้ำยากินจ้ะ ลูกสาวชอบกิน แซ่บหลาย ทำง่ายๆ แต่อร่อยอร่อย มันกินแล้วมันกินได้เยอะน่ะ น้ำยาปลากระป๋องอะ น้ำยาป่า แซ่บ เส้นขนมจีนก็อร่อยจ้ะ เส้นขนมจีนของจีนนะ ไม่ใช่ของไทยนะ แต่ว่าเส้นมันนุ่ม เส้นใหญ่ เส้นกำลังกินกำลังพอดีเหมือนขนมจีนสมัยก่อนบ้านเราอะ เส้นเหมือนกัน เส้นจะเหนียวนุ่ม เส้นขนมจีนยี่ห้อเนี้ยที่กินอะนะ เส้นมันจะอร่อยกว่าที่เขาขายบ้านเราที่เขาขายเข่งละ 10 บาทอะ ขนมจีนแบบนั้นนะเส้นมันเล็กอะไม่อร่อย เนี่ยขนมจีนอันนี้อร่อย ไม่ใช่ว่าของไทยไม่อร่อยด้วยแต่ว่าอันนี้มันอร่อยกว่า เส้นมันเหนียวกว่าไง มันอร่อยกว่าเราก็ต้องบอกว่าอร่อยกว่าเนาะ เส้นขนมจีนถ้าจะให้อร่อยนะต้องใส่แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวไม่เส้นมันจะเหนียวใช่ไหมล่ะ เส้นมันจะเหนียวอร่อย สมัยแต่ก่อนก็แช่ข้าวเหนียวไว้เขาทำขนมจีนน่ะ แซ่บ โอ้ยเผ็ด ใส่พริกป่นเยอะโพด วันนี้กินกะหล่ำปีของเกาหลีจ้ะ อร่อย หวาน กะหล่ำปีเกาหลีอร่อยแซ่บๆ เนี่ยแค่นี้แหละ ใส่ผักเยอะ กินค่อยนึกอยากจะกินผักหลายๆ ขนมจีนกินเยอะก็อ้วน ไม่ค่อยทำเท่าไหร่หรอก นานๆทำกินทีนึง Spicy, very delicious. Come to eat with me, everyone. Come on. พี่น้องทายว่าค่อยจะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหมนะ เขาว่าค่อยกินไม่หมดหรอก ถามว่าหิวไหม ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เพราะว่ากินนมไปแล้ว ขนมจีนมีอยู่สี่จับ ใส่สี่จับ ค่อยใส่ผักหลาย เหงื่อแตกเหงื่อแตน มื้อนี้แม่ใหญ่ทองไม่ว่างจ้ะ แม่ใหญ่ทองจ่อยก็ไม่ว่างจ้ะ วันนี้ holiday นะคะ แม่ใหญ่ทองม้วน holiday โอ้แซ่บ ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ ว่าผักที่ฮ่องกงแพงและยังสู้ไม่สู้ ผักญี่ปุ่น ผักญี่ปุ่นนะกำนิดเดียวอ่ะแพงจะตายอ่ะผักญี่ปุ่นน่ะ เงินญี่ปุ่นนะจะน้อยกว่าเงินฮ่องกงนะแต่ว่า ของอาจจะแพง ของกินของใช้จะแพง โอ้ยเผ็ด ก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ หมูจะว่าทายดูสิว่าก็จะกินหมดบ่ กินหมดนี่ก็กิโลหนึ่งแหละ แซ่บ มาเด้อจ้า โอ้ย เหงื่อแตก ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เผ็ด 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 โอ้ย เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เผ็ด กบน้อยบ่เว้าหยังหลายเด้อพี่น้อง ไม่เหมือนแม่ใหญ่ทองม้วน แม่ใหญ่ทองม้วนขี้บ่นจ้า มีแนวเว้าหลายหลาย คนแก่ คนแก่ก็ขี้บ่นธรรมดานั่นแหละ กบน้อยยังบ่ทันเฒ่าจ้ะ <laughs> ให้แม่ใหญ่ทองม้วนแก่ไปคนเดียวเถอะ <laughs> มีคนอยากจะให้แต่งหน้าธรรมดาออกมานี่นะ มีคนอยากดูอ่ะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ออกมา นานแล้วตัวจริงค่อยไม่ได้ออกมานะ บางคนก็อยากจะดูอยากจะเห็นเนาะ เพราะว่าเห็นแต่แม่ใหญ่ทองม้วน โอ้ย ไปๆ มาๆ กินหมดเด้อพี่น้อง โอ้ย ไปๆ มาๆ กินเบิด เอ้ย ร้อน เหงื่อก็แตกแล้ว ร้อน แซ่บ กินหมดแล้วค่อยไป กินให้หมด เย็นนี้จะออกไปกินข้าวนอกบ้านจ้ะ วันนี้ไม่กินหลายมื้อหรอกเด้อ เพราะว่าตอนเย็นจะกินข้าวกับสามีจ้ะ วันนี้วันที่ 1 หวยออก มีทั้งหวยฮ่องกง มีทั้งหวยไทย เลขที่ชอบนะ งวดนี้นะ มี 15 กับ 51 จ้ะ 15 กับ 51 สองตัว เลขที่ชอบนะ ไม่ฝันไม่อะไรหรอก เลขมักซื่อๆ 5115 กินหมดจ้า เหลือสองคำ โอ้ย เหงื่อออก เปิดแอร์อยู่แต่ว่าร้อน เผ็ด มาเหลือคำหนึ่ง โอเค กินหมด เกลี้ยงถาด มาด้วยจ้า สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะ 邊個生日祝你生日快樂啦吓，今日啊 วันนี้วันที่ 1 ก็หวยออก ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อจ้า ขอให้เป็นมหาเศรษฐีและถูกหวยนะจ๊ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆจ้า โชคดีนะคะ ไปแล้วจ้า แค่นี้แล้วจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า